ขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะครับ
ครับ
จริง ๆ เรื่องของเทคโนโลยีอะผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ยินอ่ะคือมันมีแต่ผลบวกอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เราเชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะทำให้ เขาเรียกว่าการทำงานมีประสิทธิภาพดีขึ้น
ครับ
เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ Data ที่เรามีเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้อะไรที่ลึกขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้คือ มันเป็นข้อดีที่ทุกคนรู้ แต่ตอนเอามา adapt ใช้เนี่ยมันค่อนข้างยากหรือว่าขั้นตอนเขาเรียกว่า digital transformation เนี่ย
ครับ
ซึ่ง เหตุการณ์เนี้ยมันก็เกิดกับองค์กรผมเองเหมือนกัน ตอนที่เรากำลังจะเปลี่ยนจากระบบ manual ที่ทำมาก่อนๆนะครับเป็นระบบที่ว่าเอาดิจิตอลเข้ามานะครับอย่างที่ท่านดรหมิงพูดนั่นแหละ resistance to change
ครับ
นะครับ คนมักจะอยู่ใน comfort zone ของตัวเองอะ่ะคือแล้วก็ไม่อยากจะลองอะไรใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นก็ ลองผิดลองถูกกันนะครับ แต่ก็ใช้เชิงแกมบังคับ ตอนนั้นเราคิดว่าเฮ้ยระบบที่เราออกแบบเนี่ยมันต้องดีนะ ดีกว่าเดิม แต่ปรากฏว่าพอไปใช้จริงๆอ่ะคือเราลืมคิดไปว่าเฮ้ยคนที่ใช้อ่ะเขาไม่ได้มีส่วนร่วมตั้งแต่แรกในการออกแบบใช่ไหมครับ มันก็เลยเป็นเรื่องยากสำหรับเขาไปหมดเลย ก็ ลองผิดลองถูกอยู่นานครับ จนมาถึงจุดหนึ่งที่ว่าเขาก้าวข้ามผ่านอุปสรรคในการใช้งานไปได้เนี่ย เราพอมานั่งนึกย้อนอีกทีเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ย เขาชินไปแล้วกับการใช้ดิจิตอลแล้วก็เทคโนโลยีแบบเก่าเนี่ย วันใดวันหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าระบบผม down ไปสักวันหนึ่งอ่ะวันนั้นมีปัญหาแล้ว พนักงานจะเริ่มทำงานแบบเก่าไม่เป็นละ มันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเขายึดติดกับแบบใหม่
ใช่
นั่นแหละคือผมเลยมองว่าอุปสรรคที่แบบสูงที่สุดในการเอาดิจิตอลเข้ามาใช้อ่ะคือการก้าวก้าวแรกอ่ะคือก้าวออกจาก comfort zone แล้วก็เข้าไป ในเครื่องมือใหม่นะครับ ซึ่งหลังๆโอเคเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีใหม่ ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเรา ให้เขามามีส่วนร่วมในการออกแบบตั้งแต่ต้นดีกว่า
อืม
นะครับ ก็ลองเข้าไปถามเขาว่า เอ้ยโอเค คุณอยากจะได้เป็นยังไงแบบนี้ดีกว่าไหม ก็คือเหมือนกับทดลองสร้าง prototype ให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้เขาทดลอง ทดลองถ้ามันไม่ได้ เราก็ต้องกลับมาแก้ให้ matching กับเขานะครับ ซึ่ง ผมมองว่าไอเนี้ยเป็นอุปสรรคหลักนะครับของพวกผู้ประกอบการทั้งหลาย ในการที่จะ transform เข้าไปสู่ในยุคดิจิตอล